ต่อกันที่รองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับเรียกร้องให้เจ็ดองค์กรอิสระมีความเป็นกลางในการหาทางออกให้กับประเทศโดยตั้งเจ็ดคำถามว่ามีความเป็นกลางมากแค่ไหนครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเรียกร้องเจ็ดองค์กรอิสระซึ่งเตรียมประชุมเสนอทางออกประเทศว่าก่อนจะดำเนินการในเรื่องดังกล่าวขอให้องค์กรอิสระตอบเจ็ดคำถามทั้งต่อสังคมและองค์กรอิสระเอง คือหนึ่งผลการดำเนินงานขององค์กรอิสระหลายองค์กรที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วหรือยังว่ามีความเป็นกลางมากแค่ไหนก่อนที่จะเสนอหาทางออกที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย สอง เชื่อหรือไม่ว่าวิถีทางตามกระบวนการประชาธิปไตยในกรอบรัฐธรรมนูญ หากองค์กรอิสระทำงานตรงไปตรงมาปัญหาของบ้านเมืองก็จะไม่เกิดขึ้นและไม่จำเป็นต้องหาวิธีพิเศษหรือแนวทางนอกรัฐธรรมนูญ สาม ยอมรับหรือไม่ว่าผลการดำเนินการขององค์กรอิสระบางองค์กรเป็นปัจจัยสำคัญในการเร่งความขัดแย้งมากขึ้นในสังคม สี่ มั่นใจได้อย่างไรว่าทางออกที่จะมีการเสนอจะไม่ซ้ำเติมสถานการณ์ของบ้านเมืองให้เลวร้ายลงไปกว่าเดิมหรือทำให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศ ห้า ก่อนหน้านี้มีการใช้กระบวนการตุลาการภิวัตน์ทำลายพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยจนไร้ที่ยืนบนเวทีการเมืองหรือไม่ หก การดำเนินการครั้งนี้มีธงในการจัดการกับกลุ่มการเมืองกลุ่มใดอีกหรือไม่ และ เจ็ด ทำไมถึงปล่อยให้ปัญหาบ้านเมืองลากยาวและอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะลุกขึ้นมาดำเนินการในครั้งนี้ และทั้งเจ็ดองค์กรถูกใครใช้เป็นเครื่องมือกำจัดรัฐบาลรักษาการชุดนี้หรือไม่ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยยังกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เตรียมตัดสิทธิ์เลือกตั้ง สิบหก ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยที่ออกสื่อของรัฐว่า ทั้ง สิบหก คนไม่มีใครหวั่นไหว โดยยืนยันว่าการออกสื่อของรัฐเป็นการชี้แจงประชาชนเรื่องการเลือกตั้ง หากผิดกฎหมายเลือกตั้งก็จะถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยิ่งกว่าเที่ยวบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ล่องหนเสียอีก